1 นวัตกรรม 1 ครู การจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Problem Based Learning หรือ PBL ด้วยนวัตกรรม วิดีโอการสอน 2on รายวิชา วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโดย นางสาวน้ำว้า ลับจันทร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านลานแหลม สอนุวัฒน์ราชอุทิศ หลักการและเหตุผล เนื่องจากการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ต้องใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้ไม่ว่าสถานการณ์จะดำเนินไปเช่นไร ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จึงได้ใช้รูปแบบการเรียนรู้ Problem Based Learning เป็นการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความต้องการที่จะใฝ่หาความรู้เพื่อแก้ปัญหา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยอาจเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งตรงกับเนื้อหาสาระและตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้ 2on ประกอบด้วย 1. On YouTube คือการอัปโหลดคลิปวิดีโอการสอนที่ครูจัดทำขึ้น โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอน Problem Based Learning ลงบน YouTube ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองสะดวกเรียน เรียนเวลาใดก็ได้ สามารถคลิกดูได้ตลอดเวลา ทั้งยังทำให้การจัดเก็บสื่อคลิปวิดีโอของครูผู้สอนง่ายขึ้น ไม่สูญหาย ไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ 2. On Family หมายถึงความร่วมมือจากครอบครัว การจัดการเรียนการสอน On Demand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 นี้ จะไม่ประสบผลสำเร็จได้เลย หากขาดความร่วมมือร่วมใจจากครอบครัวของนักเรียน เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั้น ยังต้องการการดูแลช่วยเหลือจากครอบครัว คอยกวดขันให้เด็กๆ ศึกษาวิดีโอ ทำแบบฝึกหัด และส่งการบ้าน วัตถุประสงค์ของสื่อการเรียนการสอนที่ผลิต 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วิธีการสร้างขั้นตอนในการผลิตสื่อ การใช้สื่อ 1. ศึกษารูปแบบการเรียนรู้ Problem Based Learning 2. วางแผนการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ Problem Based Learning กับหน่วยการเรียนรู้ 3. ร่างลำดับขั้นตอนการถ่ายทำวิดีโอ และจัดทำวิดีโอตามขั้นตอน 4. นำคลิปวิดีโอที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว อัปโหลดลง YouTube แล้วคัดลอกลิงก์เพื่อส่งให้นักเรียนและผู้ปกครองช่วยกันศึกษา 5. ขอความร่วมมือจากครอบครัวของนักเรียน ให้ศึกษาคลิปวิดีโอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกคนแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ
ถ้าหนูๆพบเห็นแก้วลักษณะแบบนี้ หนูๆจะทำยังไงกันนะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้อง คือ หนูๆจะต้องนำแก้วใบนี้ไปล้าง เพราะสังเกตนะคะ แก้วใบนี้สกปรก เราต้องนำไปล้างถูกต้องค่ะ
ขั้นแรกเราต้องล้างแก้วก่อนเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นคาวนะคะ
ใช้ฟองน้ำนะคะ บีบน้ำยาล้างจานลงไปเล็กน้อย ผสมน้ำนิดนึง ขยำให้เกิดฟอง แล้วใช้ฟองน้ำเนี่ยถูเข้าไปด้านในของแก้ว และถูรอบๆของแก้วให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เอ๊ะมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะ เอ๊ะ คำถามของเราก็คือ สัตว์ชนิดใดปรากฏตัวมากที่สุด หาของเล่น คำชี้แจง ให้นักเรียนพิจารณาภาพต่อไปนี้ แล้วหาคำตอบว่า ยานพาหนะชนิดใดมีค่าเท่าใด โดยแต่ละชนิดมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน ครูอยากให้นักเรียน เขียนข้อความดังภาพนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ครูจะไม่ยกตัวอย่างนะคะ ครูจะให้เด็กๆลองฝึกคิดเอาเอง เมื่อคิดเสร็จแล้วก็เขียนคำตอบลงในเศษกระดาษให้เรียบร้อย
วิดีโอการสอน 2on จัดทำขึ้นโดยใช้หลักการการจัดการเรียนรู้ Problem Based Learning การเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความต้องการที่จะใฝ่หาความรู้เพื่อแก้ปัญหา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อาจเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งเด็กๆก็จะเปรียบเสมือนต้นไม้นะคะ ต้องการให้รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทำให้เจริญเติบโตสมบูรณ์และสวยงาม ใบไม้ของต้นไม้ก็จะทำหน้าที่สังเคราะห์แสง เพื่อสร้างอาหารให้กับต้นไม้ เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันกับ on YouTube และ on Family หากต้นไม้มี2 on นี้ ก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตสมบูรณ์สวยงามนั่นเองค่ะ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนา 1. นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่ขึ้นกับการเปิดหรือปิดของโรงเรียน 2. นักเรียนให้ความสนใจกับการเรียนมากขึ้น เนื่องจากได้เรียนผ่านสื่อที่น่าสนใจ 3. เกิดความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียน ปัญหาที่พบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 1. ความพร้อมของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน 2. ผู้ปกครองเป็นชาวต่างชาติทำให้มีปัญหาด้านการสื่อสาร